สวัสดีครับเพื่อนๆก็ วันนี้มาดูเรื่องสุดท้ายก็คือเธอ Bloom into You ภาค 2 แล้วกัน เพราะคราวที่แล้วเราทำเรื่อง วิดีโอเรื่องกล่องไปแล้วเนาะ วิดีโอแรกเรื่อง กล่องและ complete box set ของกล่องเรื่องนี้กันไปแล้ว วันนี้เป็น treat มากๆ คือผมได้ชุด complete set อันสุดท้ายมาที่ต้องมีเนาะมันเป็นชุด จะเรียกอะไรเดียวผมเรียกว่า bag set ละกัน เป็นชุดถุงผ้างั้นขออนุญาต พักน้องกล่องไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้นะครับ ชุดถุงผ้าสุดท้ายก็คือเธอ นะเขียนอยู่ข้างกล่องเลย สุดท้ายก็คือเธอ 1 2 3แปลว่าก็คือในนี้จะมีเล่ม 1 2 3 เป็น limited edition นะครับ ข้างหลังก็จะอธิบายว่า ตึ๊ดๆในนี้มีอะไรนะในนี้ก็จะมีเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 แล้วก็จะมีชิกินะเป็นลายเซ็นซึ่งก็ ไม่ได้ลายเซ็นจริงหรอก แต่ว่าก็เป็นชิกิ ซึ่งหายากมากนะหาซื้อแยกนี่แทบจะหาไม่ได้เลย นะ ก็แล้วก็จะเป็นถุงผ้าลาย ปกเมื่อกี้สวยงามนะครับ ก็เอาจริงชุดนี้ผมว่าเผลอๆน่าจะหายากกว่า เจ้า box set ตัวนี้อีกนะ เพราะผมอยู่มาตั้งนานอ่ะ ผมเพิ่ง จะเคยเห็นอ่ะ บอกตรงๆครับ ก็ เราเคยเห็นชิกงชิกิอะไรมาก่อน แต่เราไม่เคยเห็น complete set ว่ามันต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเป็น Open Box กับเพื่อนพร้อมๆกันไปเลยแล้วกันนะ ให้ดูว่าเรามันในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะฮะ ผมให้ดูแล้วเนาะว่าของถุงผ้าเนี่ยมันก็จะห่อด้วยกล่องกระดาษนะครับ ลุย เปิดเบาๆกลัวพัง นะสภาพก็เกือบเต็มที่นะ ถือว่าโอเค มียับอะไรนิดหน่อยแต่โอเคแหละ เราไม่รู้จะไปหาแทนที่ไหนหรอกกล่องอย่างนี้นะครับ นี่ใช่ไหมฮะ ดูกัน สีเดียวกัน ลายเดียวกันเห็นไหมครับ ซึ่งก็ถือว่าสีสวยมากนะ บนถุงผ้าแทบจะ ไม่ต่างจากกล่องกระดาษเลยอะ ถือว่าสวย นะ ข้างหลังถุงก็จะเป็นว่า สุดท้ายก็คือเธอ คือสวยสวยเลยนะผม ขออนุญาตวางตรงนี้แล้วกัน ดึง ยังไงดี ปึ้ง แกะพร้อมๆกับเพื่อนนะครับ ในนี้มีอะไรบ้างนะ ถุงผ้าเป็นผ้าเชือกดึงเนาะ มีเล่ม เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว มันก็จะมีเล่มหนึ่ง เล่ม2เล่ม3เนาะ1 3ข้างในก็จะมีสุดท้ายก็จะมี ชิกิ กรีดกรีดสวยอย่างแรง นะครับ ชิกิถุงผ้า เล่ม1เล่ม2เล่ม3ก็จะทำให้ทั้งชุดเนี่ยก็จะมีโปสการ์ดอีก2ใบซึ่งจากใน box set นะ box set ก็จะมี2ใบนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี ชิกิอันนี้ นะฮะ นี่ครบครันครบแล้วเรียบร้อยนี่คือ สุดชุด complete set สุดท้ายก็คือเธอ นะครับ box set กับ bag set นะฮะซึ่งผมเนี่ยดีใจมากผมไปเสนอราคาประมูลไว้แล้วก็ เฮ้ยไม่มีใครมาลงแข่งเลยอ่ะ จบแบบง่ายๆเลยอ่ะ ซึ่งก็ดีงาม นะครับให้ดูถุงอีกที เฮ้ยมันดีต่อใจ นะครับเรื่องนี้เพื่อนๆยังหาดูใน Netflix ได้นะก็แน่นอนเป็นสายยูริคืออะไรคือผู้หญิงกับผู้หญิงแล้วเนาะผมยังดูไม่จบผมไม่ได้อ่านอะผม นี่เป็นมือหนึ่งเลยผมดูเมกไป พอประมาณซึ่งก็ดีแล้วก็ obviously ว่า สายยูริสายผู้หญิงผู้หญิงเนี่ย LGBT มันก็เรื่องนี้นี่ก็ดัง ดังพอสมควรของเขาอยู่แล้วดังนั้นก็ไม่มีอะไรต้อง โฆษณาเพิ่มเติมอะเนาะแต่แค่เพื่อนๆได้เห็นว่า เรื่องสุดท้ายก็คือเธอเนี่ย complete set มัน หน้าตาเป็นยังไงนะครับนี่ทั้งหมดทั้งมวลละ ผมคิดว่าไม่มีที่เคยเห็นอันนี้เคยเห็นแต่ตอนแรกผมไม่รู้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมีการ์ดใบนี้นะอ้าวแล้ว เราจะไปหามันยังไงล่ะ ก็มีวันนี้แหละได้จับต้องของจริงว่าอ๋อมันมากับชุด bag set นี่เองนะเราก็เห็นตั้งนานเอ๊ะมันมาจากไหนทำไมคนอื่นเรามีเราไม่มีตัว การ์ดอันนี้ นะครับก็มาจากชุดนี้ โอเค